อะโชคดีตรงที่ว่ากิ่งมีสามีเป็นหมออ้นไม่ลองนึกว่าถ้าวันนี้ไม่มีหมออ้นเนี่ยบอกเลยว่าแบบ
ถ้าอย่างนั้นสมมุติไม่มีลูกเป็นหมอเลยนะ ไม่ต้องให้ลูกเป็นหมอ จ้าง ซี อี โอ มาบริหารโรงพยาบาลแทนได้ไหมในอนาคต
คือจริงๆอ่ะเหมือนอย่างที่คอมเมนต์มาบอกใช่ไหมว่าจริงๆก็คือไม่ต้องแบบ มี partner เป็นหมอคนอื่นก็ได้จ้าง ซี อี โอ เก่งๆมาบริหารก็ได้คือจริงๆอ่ะการที่เรามี ซี อี โอ ที่ไม่ใช่หมอแล้วเก่งๆหรือว่าให้ลูกเราเป็น ซี อี โอ เองโดยที่ไม่ได้ต้องเรียนหมอเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้เพราะตัวกิ่งเองก็ไม่ได้เป็นหมอเหมือนกันแต่ว่าข้อจำกัดของ เรียกว่าไงธุรกิจนี้
อืม
มันคือวิชาชีพเพราะฉะนั้นคือถ้าคุณไม่ใช่วิชาชีพคุณจะเหนื่อยมากๆเลยของกิ่งอ่ะโชคดีตรงที่ว่ากิ่งมีสามีเป็นหมออ้นไม่งั้นเราก็คงไม่มีมาถึงทุกวันนี้เนอะไหมคะเราก็ support กันคนละด้านแต่ว่าถ้าวันหนึ่งที่ลูกไม่ได้เป็นหมอแล้วลูกเป็น ซี อี โอ ในการบริหารเองได้ไหมบริหารได้แต่หนึ่งคือลูกจะต้องเหนื่อยมากๆเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือลูกไม่มีใบวอ การที่ไม่มีใบวอคือการเป็นสถานพยาบาลอย่างหนึ่งอ่ะมันต้องมีอะไรมีใบวิชาชีพถูกไหมในการจดเปิดสถานพยาบาล
อืม ก็จ้างนี่จ้างได้ไหม
ถามว่าจ้างได้ไหมแต่คุณก็ต้องแบบเปลี่ยนตลอดเลยนะคุณจะรู้ได้ไงว่าคนที่เราจ้างอ่ะจะห้อยให้คุณไปตลอด
อืม
มันจะตลอดรอดฝั่งได้ยังไงสองคือเวลาคุณคุยกับหมอ คุณจะถ้าคุณไม่ใช่หมออ่ะคุณจะคุยกับหมอยังไงอ่ะเหมือนอย่างผู้บริหารไม่ใช่หมออย่างเงี้ยหนึ่งคือคุณไม่เข้าใจแล้วนะว่าเทคนิคการผ่าเป็นยังไง
คุยยาก ใช่ รายละเอียด
รายละเอียดต่างๆที่จะคุยกับเขาหรือว่า เอ่ออะไรอะเรียกว่าแบบ standard ของเทคนิคที่เราจะทำให้มันเป็นแบบแบรนด์เราอะถ้าเราไม่รู้เชิงลึกเกี่ยวกับการแพทย์เลยเราไม่สามารถตั้ง
ใช่
standard ของเราได้เวลาเกิด
อืม
complication หรือใดๆก็ตามเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเนาะ
อ่า จริงๆ อันนี้ประสบการณ์ตรง เพราะว่า
อืม
นี่เคยทำงานก่อนจะมาเปิดของตัวเองก็ทำงานมาหลายที่ เปรียบเทียบได้เลยว่าที่ไหนที่มีเจ้าของเป็นหมอโดยเฉพาะยิ่งหมอผ่าตัดหมอพลาสติกเหมือนกันเนี่ย
อืม
คุยกันง่าย พัฒนาง่าย เพราะว่าคุยกันรู้เรื่องหมด แต่ที่ไหนที่เจ้าของ ไม่ใช่หมอผ่าตัด หรือถึงเป็นหมอแต่ไม่ใช่หมอผ่าตัด เป็นหมอทั่วไปหรือว่าเป็นนักธุรกิจ
ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
ไม่เข้าใจ
อืม
แล้วความมีจรรยาบรรณจะลดลงเยอะ อันนี้ข้อแรก ข้อที่สองคือคุยเรื่องรายละเอียดการผ่าตัดเรื่องเทคนิคการรักษาต่างๆนานาคุยยากมาก
คุยไม่เข้าใจ
คุยไม่เข้าใจแล้วพัฒนายากมาก นี่คือประสบการณ์ส่วนตัวที่ผ่านการทำงานของจากที่อื่นมาที่เคยเป็นลูกจ้างมาก่อนนะ ผ่านที่ไหนมาก็ไม่ต้องไปสนใจไป search ดูเอง
อันหนึ่งคือถ้าสมมติไม่ใช่หมอเนาะบางทีการคุยกับหมอเนี่ยมันยากตรงที่แบบว่าจะหาจุดตรงกลางในการคุยอะกับหมอมันก็ต้องใช้หมอด้วยกันในการคุยสองคือถ้าเจ้าของเป็นหมอแล้วไม่ใช่หมอที่เป็นหมอผ่าตัดที่มีความรู้ด้านนี้โดยเฉพาะเขาจะไม่รู้อะไรคือ standard ของ การผ่าตัดหัตถการนั้นๆ
ใช่ใช่
ซึ่งพอมันมีหลายๆหมอแล้วแต่ละคนแบบพูดไม่เหมือนกันอ่ะเขาจะไม่รู้แล้วอะไรคือข้อเท็จจริง แล้วมันจะยากมากๆ
ถูก เพราะว่าการการเวชศาสตร์ความงามศัลยกรรมตกแต่งเสริมสวยนี่เป็นอะไรที่จริงๆลึกนะมันเป็นเฉพาะทางของเฉพาะทางลงไปอีกเพราะเนี่ยมันเป็นมันมันฟังดูเหมือนเป็นอะไรที่หอมหวานง่ายๆแต่จริงๆมันไม่ง่ายมันเป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะมากนะฮะเพราะงั้นเนี่ย
อืม
เจ้าของถ้าเป็นหมอผ่าตัดดีที่สุด
อ่าใช
บริหารง่ายคุยกั่นง่ายแต่ถ้าอย่างที่บอกถ้าไม่มีทำไมอนาคตทำไง
ก็แล้วก็มีคนบอกว่าเออแล้วทำไมถึงไม่ให้ลูกไปมีแฟนเป็นเขยเป็นหมออันนั้นมันก็เรื่องของอนาคตไง
มันบังคับไม่ได้ไง <laughs> ใครจะไปดีไซน์ได้ขนาดนั้น
คือคือเหมือนอย่างกิ่งเนี้ยเอาคือกิ่งเปิดคลินิกกิ่งไม่ใช่หมอใช่ไหมตอนนั้นแล้วแบบแต่กิ่งอ่ะมีสามีเป็นหมอไงแล้วคือหมออ้นก็คือเขาก็คือหมอที่แบบรู้เรื่องทุกอย่างแม้กระทั่งการผ่าตัด
อืม
skin อะไรก็ตามอย่างเงี้ยคือมันก็เลยเหมือนกับว่ามาช่วยเหลือกันในลักษณะที่กิ่งก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการแพทย์เป็น
อืม
เป็นทุนเดิมอะไรเงี้ยพอคือก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้มีแฟนเป็นหมอจะรู้ไม่ได้นะแต่คุณจะเหนื่อยมากๆในการที่จะหาข้อมูลตรงนี้แล้วเวลาคุณจะซื้อของผลิตภัณฑ์อะไรเข้า เอ่อโรงพยาบาลหรือคลินิกเนี่ยความรู้ตรงเนี้ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามัน
สำคัญสำคัญไม่งั้นโดนหลอก
มันมีผลกับการที่คุณจะลงทุนใน product ใดๆก็ตามถ้าคุณไม่ได้มีความรู้หรือไม่ได้มีแบบ
ใช่ใช่ โดนหลอก
partner ที่ช่วยคิด
เจ๊ง
การสต็อกพวกเนี้ยมันมีผลหมดเลยกับต้นทุนเพราะนั้นคือ
นะ ใช่เพราะงั้นสรุปถึงไม่ใช่หมอสมสมมุติลูกไม่ใช่หมอเปิดได้แต่ลูก้อาจจะต้องขยันขึ้นคนปกติจะขยันจะต้องขยันกว่าเดิมจะต้องแบบ
เปิดได้ไหม เปิดได เยอะมากๆคือก็เลยเปรียบเทียบกับตัวเองว่ากว่าจะผ่านมาได้ทุกวันนี้ถ้าลองนึกว่าถ้าวันนี้ไม่มีหมออ้นเนี่ยบอกเลยว่าแบบยากมากปัจจุบันคือมัน
มากๆมันจะไม่สะดวก
red ocean มากๆเพราะฉะนั้นคือการที่ ไม่ใช่หมอก็อาจจะเข้าตลาดนี้ยากนิดนึงที่จะอยู่แบบ
อืม
long term
อืม